ไม่เท่าไหร่นั่งนั่งรถไฟฟ้าติดเลย จริง
ไอทวินตึง โอ้โห Nut_Jaa มาแรงครับ ตั้งแต่มีเพย์สามที่บ้านนี่แรงมาก ฮะ Nut_Jaa จ้าเปล่า ฮะ อ๋อ รอผ่อนเครื่องอยู่ โอ้ชุนหลีครับมาไม่ติดครับ นึกว่าจะ spinning bird kick เข้าไป กระโดดถอยมาก่อนครับโอ้ไม่ไม่หลบไม่ทัน กินชิปไปเลย สบายสบายอ๋อไม่ชิปครับ เห็นเคนแล้วนึกถึงพี่ปิงมากเลยเสียดาย พี่ปิงหาทุกมุก
ถึงเวลากลับมาเล่นต่อ กลับไปนั่ง
ฮาซันชูโอ้โห โอ้มักน้อยมากครับพี่แจ็ค เคนครับตอนนี้ยังเป็นฝ่ายได้เปรียบอยู่
เปิดเปิดหนังดูอ่ะ
โอ้โหโดดเข้ามาแบบไม่กลัวอะไรเลยนะเนี่ย
สมัยก่อน
โดนคิโกโช
เล่นประจำนะ
โอ้สวยครับดักสวย หน้าเตะกลางเข้ามา แต่ยังทำอะไรไม่ได้ไปนะโอ้โห โอ้โหแทบทะลุจอออกมา มาไม่ เกิดอะไรขึ้นยัง ยังชนะได้ครับยังชนะได้ ทำหน้า จบแล้ว